หลังจากที่ทุกคนได้รู้จักกับอุปสงค์และอุปทานไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกราฟความสัมพันธ์นะครับที่ใช้ในการอธิบายถึงพฤติกรรมของผู้บริโภค และพฤติกรรมของผู้ผลิตครับ ต่อไปนะครับเราจะมาศึกษากันในหัวข้อของกลไกราคากันบ้างครับ การค้าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีผู้ซื้อและผู้ขายใช่ไหมครับ โดยธรรมชาติของผู้ซื้อจะชอบซื้อของที่คุ้มค่าราคาถูก ส่วนคนขายนั้นนะครับก็จะอยากขายสินค้าให้ได้กำไรเยอะๆ หากราคาสูงขึ้นก็จะอยากขายเป็นจำนวนมาก เมื่อสองคนมาเจอกัน คนซื้อก็จะอยากซื้อของให้ถูกที่สุด ส่วนคนขายก็จะอยากขายของให้แพงที่สุดเท่าที่จะทำได้ สองคนจึงต้องต่อรองราคากันคนละครึ่งทาง ที่คนซื้อยังรู้สึกว่าไม่แพงเกินไป
Okay.
ส่วนคนขายก็รู้สึกว่ายังได้กำไรอยู่ จุดนี้เองครับเราเรียกว่าจุดดุลยภาพครับ โดยครูเอฟครับจะขอใช้ข้อมูลชุดเดิมครับ นั่นก็คือกรณีศึกษาสินค้าประเภทกาแฟชงในท้องตลาดนะครับ ที่ใช้ในการอธิบายทั้งส่วนของอุปสงค์และส่วนของอุปทานนะครับนำมาพลอตเป็นกราฟรวมกันนะครับ เพื่อให้เห็นโครงสร้างของตลาด และพฤติกรรมนะครับ การปรับตัวของระดับราคาดังต่อไปนี้ครับ จากพฤติกรรมความต้องการซื้อกาแฟหรืออุปสงค์ต่อกาแฟของผู้บริโภค ถ้าระดับราคากาแฟอยู่ที่แก้วละ 50 บาทนะครับ ผู้ซื้อจะต้องการซื้อกาแฟที่ 3 แก้ว แต่ถ้าระดับราคากาแฟปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจาก 50 บาทเป็น 60 บาทนะครับ ผู้ซื้อจะต้องการซื้อกาแฟนะครับ ลดลงเหลือเพียง 1 แก้วเท่านั้นครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าระดับราคากาแฟปรับตัวลดลงจาก 60 บาท เหลือเพียง 40 บาทครับ ผู้ซื้อนะครับจะต้องการบริโภคกาแฟมากขึ้นครับ จาก 1 แก้วเป็น 5 แก้ว ทั้งนี้ครับจะเกิดเส้น demand นะครับที่ลากจากซ้ายลงมาขวาครับ มาดูมุมมองของผู้ผลิตหรือคนขายกันบ้างครับ จากพฤติกรรมความต้องการขายกาแฟ หรืออุปทานต่อกาแฟของผู้ผลิต ถ้าระดับราคากาแฟนะครับอยู่ที่แก้วละ 50 บาทครับ ผู้ผลิตหรือคนขายนะครับจะเต็มใจเสนอขายกาแฟที่จำนวน 3 แก้วเท่ากันครับ แต่ถ้าระดับราคานะครับของกาแฟปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจาก 50 บาทเป็น 60 บาทครับ คนขายหรือผู้ผลิตนะครับก็จะอยากขายมากขึ้นนะครับ จาก 3 แก้วนะครับเป็น 5 แก้ว เพราะคาดการณ์ว่านะครับจะได้กำไรเพิ่มขึ้น ในทางกลับกันครับ ถ้าระดับราคากาแฟปรับตัวลดลงนะครับจาก 60 บาท เหลือเพียง 40 บาทนะครับ ผู้ผลิตหรือคนขายกาแฟนะครับ ก็จะขายกาแฟนะครับลดลงเช่นกัน เหลือเพียงแค่ 1 แก้วครับ เพราะคาดการณ์ว่านะครับกำไรนะครับที่ได้จะลดน้อยลง จึงเกิดเส้น supply หรือเส้นอุปทานนะครับที่ลากจากขวาลงมาซ้ายนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าราคาดุลยภาพและปริมาณดุลยภาพของสินค้าตัวอย่างกาแฟนะครับจะอยู่ที่ระดับราคา 50 บาทจำนวน 3 แก้วซึ่งสินค้าจะหมดพอดีถ้าระดับราคาสูงกว่าจุดดุลยภาพนั่นก็คือปริมาณความต้องการขายมากกว่าปริมาณความต้องการซื้อสินค้าก็จะเหลือและขายไม่ออกราคาก็จะปรับตัวลดลง เราเรียกภาวะเช่นนี้ว่าอุปสงค์ส่วนขาดอุปทานส่วนเกินในทางตรงกันข้ามถ้าระดับราคาต่ำกว่าจุดดุลยภาพนั่นก็คือปริมาณความต้องการซื้อมากกว่าปริมาณความต้องการขายของก็จะขาดตลาด ราคาก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เราเรียกภาวะเช่นนี้ว่าอุปสงค์ส่วนเกินอุปทานส่วนขาดนั่นเองครับ ดังนั้นจึงกล่าวโดยสรุปได้ว่า กลไกราคาก็คือ การเคลื่อนไหวขึ้นลงของระดับราคาซึ่งมีผลมาจากความสัมพันธ์ของปริมาณความต้องการซื้อของผู้บริโภคและปริมาณความต้องการขายของผู้ผลิตนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับองค์ความรู้พื้นฐานเรื่องของเศรษฐศาสตร์กลไกราคา ครูเอฟหวังว่าผู้เรียนทุกคนนะครับจะนำองค์ความรู้นี้นะครับไปต่อยอดในเนื้อหาระดับที่สูงขึ้น ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ